ในอ้อมกอดของขุนเขาอันสลับซับซ้อน ทำให้แม่ฮ่องสอนมีสายหมอกปกคลุมทั้ง 3 ฤดู จนได้รับฉายาว่าเมืองสามหมอก ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายให้ไปเยี่ยมเยือน ในวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอำเภอปาย เสน่ห์ของเมืองเล็กๆ ริมสายน้ำ ปายมีทั้งความเรียบง่าย อาทิ วัดศรีดอนชัย วัดทุ่งโป่ง และความเก๋ไก๋ เช่น สะพานประวัติศาสตร์ที่ใครๆ ก็ไปกระโดด หรือถนนคนเดิน ซึ่งล้วนเป็นสถานที่ที่ใครๆ ก็อยากไปสัมผัส ที่แน่ๆ คือทุกช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ทุ่งดอกบัวตองสีเหลืองอร่ามงดงาม ที่บานไล่ไปตั้งแต่แม่สะเรียง ขุนยวม หรือดอยแม่อูคอ คือช่วงเวลาที่ทุกคนเฝ้ารอจะมาชมสักครั้งในชีวิต และไม่ว่าคุณจะมาในช่วงเวลาใด ในตัวเมืองแม่ฮ่องสอน มีวัดในรูปแบบพม่าอันงดงามหลายวัดให้ไปสักการะ โดยเฉพาะถ้าไปเที่ยวถนนคนเดินหนองจอกคำยามค่ำคืน ภาพวัดจองคำและวัดจองกลางประดับไฟ คือฉากหลังอันน่าประทับใจ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนกันสักครั้ง รับรองว่าจะไม่ผิดหวังครับ